สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์เจริญดีพัฒน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2โรงเรียนวัดพลมณีสำนักเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงของขวัญภูมิสิงห์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/4โรงเรียนวัดพลมณีสำนักงานเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอบอร์ดความรู้กีฬาทักษะกีฬาวอลเลย์บอลสองมือล่างครับ
มีดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เป็นการเตรียมความพร้อมให้ร่างกายพร้อมสำหรับการเล่นกีฬา โดยการยืดหดกล้ามเนื้อแขนและขา ตลอดจนช่วยลดการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาค่ะ เท้ายกเท้าขึ้นทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ปลายเท้า บริเวณหัวแม่เท้า เท้าทั้งสองแยกห่างแค่ช่วงไหล่ค่ะ ถ้าเตรียมพร้อมในการเล่นลูกสองมือล่างค่ะ แขนและมือยกขึ้นและงอเล็กน้อย หุบข้อศอกเข้าหากัน มือทั้งสองข้าง ยกขึ้นระหว่างอกและท้อง หันฝ่ามือเข้าหากัน เก็บนิ้วให้หมดค่ะ ลำตัวและไหล่ทั้งสองข้าง ตั้งตรงโน้มตัวไปข้างหน้าให้เกินกว่าระดับ 5 ระดับหน้าขาพร้อมย่อลำตัวต่ำลงค่ะ
วิธีการเล่นลูกสองมือล่าง ใช้สองข้างซ้อนกัน จุดที่กระทบของลูกบอลอยู่บริเวณตั้งแต่ข้อมือขึ้นมาจนถึงกึ่งกลางของท่อนแขนทั้งสองข้าง ทิศทางกระดอนของลูกบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้ยกปลายแขนต่ำกว่าหัวไหล่ขึ้นเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่ง ให้ยกแขนทั้งสองขนานกับพื้น เคลื่อนที่ไปข้างหลัง ให้ยกแขนทั้งสองขึ้น ให้ยกปลายแขนสูงกว่า
ผู้สาธิตการปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่างค่ะ เด็กหญิงสุภัสสรกุศสุข และเด็กหญิงสุภัสรากุศสุข อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ค่ะ ขอขอบคุณหนังสือแบบเรียนวอลเลย์บอลกรมพละศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ